สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะวันที่ 7 เดือน 7 พี่แจ็คสันเขามาเมืองไทยนะฮะเขาบินมาที่สุวรรณภูมิซึ่งตอนนี้ผมอยู่สุวรรณภูมิแล้ว เราทำงานเสร็จไวพอดีก็เลยมาขับรถเล่นแถวสุวรรณภูมิหน่อยแล้วก็ เลยคิดว่าแวะมารับพี่แจ็คสันเขาหน่อยนะครับผมและผมมองขึ้นไปข้างบนตอนนี้คนรอเยอะมาก ผมไม่รู้ว่าผมจะได้เห็นเขาหรือเปล่านะเพราะว่าคนน่ะเต็มถนนเลยอะข้างบนน่ะ อ่ะแล้วแต่วาสนานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เจอแจ็คสันไหมเราจะได้เห็นเขาใกล้ได้แค่ไหน ใดๆก็คือนี่อวดแมสก่อนเลย นี่ ทีมหวังไปเลยทีมหวังไปเลยหมวกด้วย นี่ ไหนอะเห็นไหมเนี่ย นี่หมวกก็ทีมหวังไปเลยจ้าเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างบน คือคนเยอะมากเลยทุกคน แน่นๆอ่ะดูดิ นี่คือข้างบนนะข้างล่างนั่นคือนั่น พูดได้เลยว่าเต็มสนามบินครับเต็มจริงๆเยอะมากเยอะสุดๆใช่ครับคนเยอะมากเลยอ่ะไม่เคยเห็นว่าจะเยอะขนาดนี้ เยอะจริงๆสวัสดีครับโอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับคนเยอะมากเลย สุดยอด คนเยอะสุดๆเราไม่รู้ว่าเราจะไปเข้าตรงไหนเลยอ่ะ เหรอ ปกติเขารอตรงไหนอะครับก็คือว่าทั่วไปอย่างเงี้ยเหรอ โอ้
มาตั้งแต่กี่โมง
อันนี้เพิ่งมาค่ะเพราะว่าเพิ่งเลิกงาน
เพิ่งมาเหรอ มาตั้งแต่กี่โมงคะ
มา2 ทุ่มกว่าค่ะ
2 ทุ่มกว่า
คนครับคือตอนเนี้ย เราอะอยากจะออกไปข้างนอกแต่เราออกไม่ได้ครับเขาไม่ให้ออกมันต้องมีวิธีการออก คือต้องเดินไกลมาก
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
แต่ เหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าเขาแยกผู้โดยสารยังไงแต่ถ้าเป็นผู้โดยสารนะออกได้แต่เขารู้ได้ไงว่าเราไม่ใช่ผู้โดยสาร หรือว่าแมสเราชัดเกินไปวะเขาเลยรู้ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวตอนนี้ว่าผมจะออกไปข้างนอกได้ไหมตอนนี้ผมเดินมาที่ประตู4เฮ้ยออกได้นี่ไงออกประตู4ได้จริงๆด้วย เจอแล้วฮะผมจะหาแลนด์มาร์คที่แบบพยายามถ่ายคลิปแจ็คสันให้ได้ใกล้มากที่สุดเดี๋ยวมาเราดูกัน ออกมาข้างนอกแล้ว ปึ๊บเราเห็นมวลมหาประชาชนข้างหน้าเราแหละ เยอะมากถึงแม้อากาศจะร้อนมาก เขาบอกว่าบางคนมารอถึงตั้งแต่9 โมงเช้า จนถึงตอนนี้ เพื่อที่จะได้นั่งแบบใกล้ๆได้นั่งแถวหน้าสุดๆจริงๆ ต้องยอมนะ อ่ะเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดู ว่าคนเยอะไหมแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ครับเรากำลังคำนวณกันว่า จะไปตรงไหนให้ใกล้ที่สุดที่จะดูแจ็คสันได้ก็คือว่าผมว่าจะเข้าไปข้างในแต่เป็นชั้นนี้แหละชั้นที่คนอยู่เยอะๆข้างนอกนี่แหละ แต่ว่าตรงประตูทางออก
เฮ้ยแต่ป้าว่าเขาจะเดินมาทางออกทางนี้หรือเปล่า8อ่ะใช่ไหม
8 9ประมาณเนี้ยสองอันเนี้ย
แต่ว่าอีทางออกจริงๆอ่ะมันคือทางนู้นหรือเปล่า
9 หนูอ่านมา ไม่เขาออกประตู9
เข้าใจออกประตู9แต่ว่าต้องลากจากข้างในมาออก9หรือเปล่ามันมุ่งออก9เลยเหรอได้เหรอ
ใช่
นี่อากาศอยู่นี่
เขาให้ดูวินาทีต่อวินาทีว่าเครื่องถึงไหนแล้ว
ไหน
Flightradar ครับ Flightradar
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเครื่องของพี่แจ็ค
อุ้ย แสดงว่าตอนนี้ยังไม่ลง
หายไปแล้ว ลงแล้วครับ ลงแล้ว
อ๋อ
น่าจะเทียบอาคารไปแล้ว เพราะว่าหายไปแล้ว
ขนาดนี้เลยนะ โหดมากจากผู้จัดการศิลปินฮั่นแกง สู่โหมดแฟนคลับแจ็คสัน เรียบร้อย
เรียกพี่ฮันมาดูด้วยนะ
พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อแจ็ค สันหวังค่ะ มนชัยพ่อไปวิ่งงานอยู่
ว่ายสวยจัดเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ เจอแจ็คสันตัวจริงนะน่ารักมาก นี่คือท่าเขา
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งยังไง
แล้วก็เปิดมาแล้ว
อย่างนี้เหรอเขาวิ่งแบบนี้เหรอ
ใช่เขาวิ่งหนี
อ๋อ
ก็ตามคลิปอ่ะทุกคน น่ารักมากนะแล้วก็ รู้สึกว่าเขาแบบดีใจมากที่คนมารอเขาเยอะขนาดนี้แล้วก็เขาเหมือนแบบว่ามีพลังรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี energy อ่ะเวลาแบบออกมาเจอคนเยอะขนาดที่มาต้อนรับขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดีใจแทนแจ็คสันปี้มากแล้วนะครับผมแล้วก็เห็นความ happy ของเราอากาเซ่ทุกคนที่มา ในวันนี้หลายคนแบตหมดไปหลายก้อนเหมือนกันเพราะว่ากรีดครั้งหนึ่งตั้งกล้องครั้งหนึ่งกรีดครั้งหนึ่งตั้งกล้องครั้งหนึ่งนะครับทุกคนแบบใจจดใจจ่อมากๆว่าตอนนี้แจ็คสันถึงไหนแล้วนะฮะแล้วก็ทุกคนต่างมีสายของตัวเองว่าตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนคือรอบข้างผมเนี่ยทุกคนก็จะมีสายแล้วเขาก็น่ารักมากที่เขาแบบแบ่งที่ให้เราไปยืนที่ได้เห็นแจ็คสันใกล้ๆขอบคุณที่แบบแบ่งที่ให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาขอถ่ายรูปทุกคนที่เข้ามาต้อนรับอย่างดีนะครับผมครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะอากาเซ่ไทยทุกคนวันนี้ไปแล้วตอนนี้อยู่ที่จอดรถร้อนมากเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายทุกคนวะ
น่ารักมากเนาะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับอากาเซ่
วิ่งอีกทีวิ่งอีกที ว่ายด้วยว่ายด้วย
แล้วเอาหน่อยเขาใส่แมสมา
เขาว่ายก้มเยอะๆเลยเออเออ